อยากให้คุณธนาธรเล่าถึงบรรยากาศการมาศรีสะเกษครั้งนี้ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไพรพัฒนานะครับซึ่งก็มาศรีสะเกษรอบนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือมาช่วยให้คำปรึกษาแนะนำในการพัฒนาพื้นที่ไพรพัฒนากับทางอบต.นะครับซึ่งมาครั้งนี้ก็มาเยี่ยมชมสองอบต.ในบริเวณใกล้กันใกล้กับด่านสะงำนั่นก็คืออบต.ไพรพัฒนาแล้วก็อบต.ห้วยตะมอนนะครับซึ่งนายก อบต.นะครับก็เป็นนายกของคณะก้าวหน้าก็คือนายกเกรียงไกรกับนายกสำเร็จนะครับแล้วเช้าวันนี้ก่อนที่จะเริ่มทำงานนะครับทางนายกสำเร็จนายกอบต.ไพรพัฒนาก็พาผมมาดู สถานที่ทางวัฒนธรรมทางประเพณีนั่นก็คือวัดไพรพัฒนา ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับซึ่งเข้ามาดูแล้ววัดนี้ก็จะเข้ามาดูก็จะมีกลิ่นอายวัฒนธรรมที่เป็นเขมรด้วยก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างสองวัฒนธรรมนะครับเข้าด้วยกันนะครับเป็นวัฒนธรรมนี้ก็เป็นสะพานเชื่อมนะครับเอาคนสองสัญชาตินะครับสองภูมิประเทศนะครับ เข้ามาอยู่ใกล้กันนะครับ ก็มาไหว้เมื่อเช้าก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ตามความเชื่อตามประเพณีนะครับของคนในพื้นที่แล้วหลังจากนี้ก็จะไปดู ปัญหานะครับว่าในพื้นที่ไพรพัฒนามีปัญหาอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะให้คำแนะนำและถ้าเป็นไปได้ก็จะช่วยแก้ปัญหาเพื่อทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
อ๋อแล้วบรรยากาศการต้อนรับเป็นยังไงบ้างครับคุณธนาธรครับ
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทีมงานอบต.ของนายกสำเร็จนะครับแล้วหรือไม่ก็ชาวบ้านที่มาคอยต้อนรับนะครับก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการต้อนรับที่อบอุ่นครับ
ครับ ครับของศรีสะเกษนี่กี่ที่ครับที่คุณธนาธรไปสี่ที่
4 ที่ครับ ที่ 4อบต.ครับ
นะครับ ครับการต้อนรับดีมากสุดท้ายฝากถึงอะไรถึงแฟนเพจแจ้งข่าวศรีสะเกษนะครับคุณธนาธรครับ
ก็ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนเพจแจ้งข่าวศรีสะเกษนะครับยังไงก็ช่วงนี้การระบาดของโควิดก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับยังไงพวกเราช่วยกันระมัดระวังนะครับระมัดระวังตัวเอง ระมัดระวังคนที่เรารักปกป้องตัวเองกับคนที่เรารักจากการแพร่ระบาดของโควิดเข้าใจว่าทุกคนก็คง ลำบากนะครับเรื่องปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับเนื่องจาก การ ปิดเมืองปิดด่านนะครับซึ่งด่านสะงำก็ปิดตัวลงนะครับ ด่านสะงำนี่ในปีปกติมียอดค้าขายชายแดนปีละ800ล้านนะครับก็เศรษฐกิจอาจจะซบเซาอาจจะอะไรลงไปบ้างนะครับก็หวังว่าให้ทุกคนมีกำลังใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นะครับผ่านพ้นมันไปด้วยกันขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับจากเพจแจ้งข่าวศรีสะเกษครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ